เนี่ยค่ะ กว้างขวางที่เหลือๆเลยนะคะ ใช้ลอนที่ support หลังเป็นแทนหมอนได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้ปรับ หนึ่งระดับ สองระดับ แล้วก็สามระดับจะเท่าตัวนี้ค่ะ สำหรับพนักพิงศีรษะนะคะ เกียร์ปรับเราจะปรับได้ถี่ถึงเจ็ดระดับเลยนะคะ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของโซฟาชุดนี้นะคะ คือแนนใช้หนังกันรอยขีดข่วนค่ะ สวัสดีค่ะ แนนจาก Impresso นะคะ วันนี้นะคะแนนจะมาแนะนำโซฟาอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดของทางร้านเลยค่ะ ชื่อรุ่น Ronda นะคะ ตัวนี้จะเป็นโซฟาเบดแล้วก็เป็นโซฟาปรับนอนได้ด้วยค่ะ ตัวพนักพิงของโซฟานะคะ จะปรับนอนได้สามระดับทุกที่นั่งเลยค่ะ แถมยังมีฟังก์ชันจุกๆ ด้วยการที่พนักพิงศีรษะค่ะ ปรับได้อีกนะคะ แล้วก็ตัวแขนนะคะ ฟังก์ชันของเขาก็คือว่าสามารถเปิด แล้วก็มีที่วางแก้วนะคะ ใส่แก้วน้ำหรือว่าบางท่านบอกว่าใส่รีโมททีวีหรือรีโมทแอร์ก็ได้ แล้วก็ตัวแขนนะคะ สามารถเปิดเก็บของได้ค่ะ เดี๋ยวแนนสาธิตให้ดูนะคะว่าเวลาดึงรางสไลด์ออกมาแล้วปรับนอนเนี่ยจะเป็นยังไง เวลาดึงรางสไลด์ขึ้นมาแล้วนะคะ โซฟาจะมีขนาดภายในนะคะ จากแขนฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะคะสองเมตรห้าสิบเซนแล้วก็จากพนักพิงด้านในมาถึงปลายเบสนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนค่ะ ก็เป็นเตียงนอนใหญ่ๆได้สบายๆน้องสองท่านนี่เหลือเฟือเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะไปปรับหลังให้ดูนะคะ พนักพิงนะคะก็คือดันไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เอนลงมา ตัวนี้ปรับ หนึ่งระดับ สองระดับ แล้วก็สามระดับจะเท่าตัวนี้ค่ะ สำหรับพนักพิงศีรษะนะคะ เกียร์ปรับเราจะปรับได้ถี่ถึงเจ็ดระดับเลยนะคะ นี่ค่ะ ระดับพนักพิงที่ตั้งตรงสุดนะคะ ความสูงจากพื้นถึงด้านบนสุดพนักพิงค่ะ จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเซนค่ะ อย่างแน่เนี่ยค่ะ สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเวลานอนจะเป็นยังไง นะคะ ใช้ลอนที่ support หลังเป็นแทนหมอนได้เช่นกันค่ะ เมื่อปรับพนักพิงราบสุดค่ะ ทั้งหมดของทุกที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแนนลองให้ดูว่าถ้าเรานอนแนวขวางเนี่ยจะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ กว้างขวางที่เหลือๆเลยนะคะ ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของโซฟาชุดนี้นะคะ คือแนนใช้หนังกันรอยขีดข่วนค่ะ หนังตัวนี้เนี่ยทางบริษัทเราใช้เวลาค้นคว้าและวิจัยกว่า สาม ปีนะคะ ตัวนี้ก็คือตอนนี้จะมี หก สีให้เลือกค่ะ ตัวนี้กันรอยขีดข่วนได้มากกว่า พี ยู สาม เท่า แล้วก็มากกว่า พี วี ซี สิบ เท่าค่ะ